และนอกจากนั้นนะครับผู้ชมครับเมื่อวันที่ผ่านมานี้ทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับได้มีการตรวจเยี่ยมในเรื่องของการดำเนินงานของสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดปัตตานีนะครับเพื่อที่จะรองรับการท่องเที่ยวและยกระดับการคมนาคมในพื้นที่จังหวัดปัตตานีครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศที่สถานีขนส่งจังหวัดปัตตานีนะครับโดยนายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้นำคณะในสังกัดตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสถานีขนส่งจังหวัดปัตตานีโดยมีนางพาทิโมสะดิยามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีหัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนหน่วยงานราชการในพื้นที่จังหวัดปัตตานีให้การต้อนรับตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีในการเชื่อมโยงสนับสนุนการเดินทางการท่องเที่ยวที่สำคัญบนถนนสายวัฒนธรรมในย่านการค้าดั้งเดิมของเมืองท่าปัตตานีนะครับซึ่งมีชื่อเสียงเส้นทางว่าอารมณ์ดีโดยย่อมาจากชื่อถนนสามสายคืออนุรูปัตตานีพิรมและรดีให้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวทางพหุวัฒนธรรมรวมทั้งยกระดับการอนุรักษ์เมืองเก่าพร้อมเสนอเป็นเมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรมเชื่อมโยงระหว่างไทยจีนและมุสลิมครับ
ค่ะโดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะเพื่อรับฟังข้อมูลการให้บริการสาธารณะและแนวทางการพัฒนาระบบรถโดยสารสาธารณะเพื่อรองรับการท่องเที่ยวและยกระดับระบบคมนาคมในพื้นที่จังหวัดปัตตานีซึ่งการเชื่อมต่อการเดินทางในตัวเมืองปัตตานีในขณะนี้ค่ะประชาชนสามารถเดินทางจากสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดปัตตานีด้วยรถโดยสารขนาดเล็กหรือรถตุ๊กๆค่ะคิดอัตราค่าโดยสารคนละยี่สิบบาทเดินทางรับส่งภายในเขตเมืองปัตตานีและอัตราค่าโดยสารคนละสามสิบบาทเดินทางรับส่งในเขตเมืองปัตตานีไปยังสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดปัตตานีในส่วนของรถจักรยานยนต์รับจ้างอัตราค่าโดยสารตามกฎกระทรวงทั้งนี้นะคะการเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่มีการให้บริการได้แก่สุสานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวศาลเจ้าเล้งจูเกียงมัสยิดกรือมัสยิดกรือเซะมัสยิดรายโยฟาตอนีมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีหอนาฬิกาสามวัฒนธรรมชุมชนเมืองเก่ากดาจีนอและศาลหลักเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะสำหรับสถานีขนส่งจังหวัดปัตตานีปัจจุบันมีปริมาณรถโดยสารที่เข้าใช้ในสถานีขนส่งนอกช่วงเทศกาล สามสิบแปดถึงสี่สิบห้า เที่ยวต่อวันและช่วงเทศกาล ห้าสิบสามถึงเจ็ดสิบสอง เที่ยวต่อวันในโอกาสนี้นายสุรพงษ์ปิยโชติได้มีข้อสั่งการให้สำนักงานขนส่งจังหวัดปัตตานีร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีเพิ่มความถี่ของจำนวนเที่ยววิ่งลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้ผู้โดยสารมาใช้บริการขนส่งสาธารณะรวมทั้งจัดระเบียบการเดินทางรถในการเดินทางรถในที่ในที่ปัตตานีนะคะให้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ